ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาดขอรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนกันยายนประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ดังนี้การศึกษาขั้นพื้นฐานกศน.ตำบลทั้ง 15 แห่งดำเนินการจัดการเรียนการสอนกิจกรรมพบกลุ่มนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 วันที่ 16-17 กันยายน 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาดดำเนินการจัดการสอบวัดผลประเมินผลปลายภาคประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 พร้อมรับการนิเทศการจัดสอบปลายภาคเรียนจากคณะกรรมการนิเทศสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์การศึกษาตามอัธยาศัยห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอยางตลาดจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในรูปแบบต่างๆดังนี้กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์กิจกรรมหมุนเวียนสื่อบ้านหนังสือชุมชนวันพุธที่ 6 กันยายน 2566 นางสุริรัตน์สิงห์จินดาผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาดมอบหมายให้บุคลากรงานห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอยางตลาดร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้และกิจกรรม DIY ในโครงการมหกรรมวิชาการ Open House สกร.จังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี 2566 ณ ลานหน้าหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา วันพฤหัสบดีที่ 7 กันยายน 2566 นางสุริรัตน์สิงห์จินดาผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาดมอบบุคลากรในสังกัดรับมอบหนังสือจากคุณทานทิพย์นวลน้อยและคุณสุดเฉลียวเขียวนันใจให้กับห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอยางตลาดงานตามนโยบายงานที่ได้รับมอบหมายประชุมประจำสัปดาห์และประชุมประจำเดือนเพื่อรับฟังนโยบายการดำเนินงานพร้อมทั้งมอบหมายภารกิจงานให้กับบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาดวันจันทร์ที่ 4 กันยายน 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาดจัดการประเมินผลสัมฤทธิ์ของงานพนักงานราชการรอบการประเมินครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2566 ถึง 30 กันยายน 2566 โดยคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ระหว่างวันที่ 4 ถึง 5 กันยายน 2566 นางสุริรัตน์สิงห์จินดาผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาดมอบหมายให้นางนิสารัตน์ไตรยวงศ์ครูคศ1เข้าร่วมโครงการพัฒนาด้านการวิจัยเพื่อเพิ่มทักษะการจัดกระบวนการเรียนรู้สำหรับบุคลากรสกร.ที่สังกัดสถานศึกษาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือปีงบประมาณ 2566 ณ ห้องประชุมชัยบุรีสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีระหว่างวันที่ 5-8 กันยายน 2566 นางสุริรัตน์สิงห์จินดาผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาดมอบหมายให้นางบุษบาพานประดิษฐ์ครูกศน.ตำบลเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการถอดบทเรียนและสรุปผลกิจกรรมโครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อคงสมรรถนะทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ 2566 ณ โรงแรมเดอะแลกกาซี่จังหวัดนนทบุรีวันพุธที่ 6 กันยายน 2566 นางสุริรัตน์สิงห์จินดาผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาดพร้อมบุคลากรในสังกัดร่วมจัดนิทรรศการฐานการเรียนรู้ในโครงการมหกรรมวิชาการ Open House สกร.จังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี 2566 ณ ห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา โดยมีนายสุภกิจ กเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีเปิด วันอังคารที่ 12 กันยายน 2566 นางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาด เข้าร่วมโครงการประชุมสัมมนาแนวทางการบริหารการศึกษา และทิศทางในการขับเคลื่อนการศึกษา SDGs เป้าหมายที่ 4 Quality Education การศึกษาที่เท่าเทียม เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษานอกระบบขั้นพื้นฐาน หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ โรงแรมเดอะวัน อำเภอบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ วันศุกร์ที่ 22 กันยายน 2566 นางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาด มอบหมายให้บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาด เข้าร่วมการตรวจสอบความถูกต้องของกระดาษคำตอบของการสอบปลายภาคเรียน ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ณ ห้องประชุมบูรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ งานภาคีเครือข่าย วันพุธที่ 13 กันยายน 2566 นางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาด มอบหมายให้บุคลากรในสังกัดจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การเรียนรู้ และกิจกรรม DIY ในโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว และโครงการจังหวัดกาฬสินธุ์บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน โดยมีนายสุภกิจ กเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน ณ โรงเรียนหนองกุงราชวิทยา ตำบลเขาพระนอน อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ วันพฤหัสบดีที่ 21 กันยายน 2566 นางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาด และครูกศนตำบลดอนสมบูรณ์ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีมอบบ้าน ตามโครงการสร้างบ้านและซ่อมแซม ต่อเติมบ้านเพื่อผู้ยากไร้ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 วันศุกร์ที่ 22 กันยายน 2566 นางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาด มอบหมายให้ครูกศนตำบลหัวงัว ร่วมกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดสถานพยาบาล ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเสียว ตำบลหัวงัว อำเภอยางตลาด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาด ขอจบการรายงานผลการดำเนินงาน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ